สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายพระกพงศ์สงเคราะห์ชั้นป .หก ทับสองเลขที่ สิบสี่ ครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกัญญาณจันทา ชั้นป .หก ทับสองเลขที่ ยี่สิบสอง ค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงปานตะวัน จันทรเสนา ชั้นป .หก ทับสองเลขที่ ยี่สิบเจ็ด ค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงอิรวดีศรีเชียงมูลเลขชั้นป .หก ทับสองเลขที่ ยี่สิบเก้า ค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกัญญาณสมเสียง ชั้นป .หก ทับสองเลขที่ สามสิบ ค่ะ
อุปกรณ์มีดังนี้ค่ะ ขวดพลาสติก สอง ช้อนพลาสติกหรือช้อนไอศครีม สาม หลอดไฟ สี่ สายไฟ วิธีทำมีดังนี้ค่ะ
ขั้นตอนที่หนึ่ง หักช้อนให้เหลือแต่ที่ตักและปลายช้อนนิดนึง
ขั้นตอนที่สองใช้คัตเตอร์ตัดขวดน้ำตรงก้น
ติดกาวที่ช้อนพลาสติกจากนั้นติดลงขวดพลาสติก
ขอบคุณค่ะ